ปุ่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามต้องเอาขาไปอย่างนี้ด้วยลูก
เออ
มือมือมือต้องแบบ มือเป็นสาวญี่ปุ่น มือสาวญี่ปุ่น มือต้องจับขึ้นอย่างนี้ มือสาวญี่ปุ่นไหมมือสาวญี่ปุ่นมือด้วยมือ
เออ
ไม่ใช่ไอ้ผี
อันนั้นผีญี่ปุ่น
จับอย่างนี้ถ้าเหมือนเอามือมาจับเอออย่างนี้เออเดิน หนึ่งสองสาม
โอ
หนึ่งสอง้สามเดินช้าๆญี่ปุ่นเขาไม่เดินเร็ว อืม ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อโจมา
เออ ไม่ใช่แล้วนี่
อันนี้
ลำเพลินมาพอดีนะโอ้ไม่ใช่
อืม
นึกว่าน้องลำเพลิน เขาจะตกใจ เอา เอาเอาขึ้นเรียนวันนี้ เขากลัวเขากลัวคนญี่ปุ่นตกใจ คนญี่ปุ่น
พ่อ
คนญี่ปุ่นยืนแนมแล้วตกใจเหรอ
อยากเขาตกใจปะ
แบบน่ารัก
อยากเขาตกใจปะ
โอ้
โอ้ยเมื่อยเด้